แบ่งปันพระบ้านพระเหมายอดนิยม จะมีพระอะไรมาแบ่งปันบ้างมาชมกันครับ
ติดต่อเราได้ที่ Facebook Fanpage พระบ้าน พระเหมา ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวพระบ้านพระเหมานะครับ ก็คลิปนี้มาแบ่งปันพระบ้านพระเหมายอดนิยมนะครับ ก็ เล่นแค่ชอบเช่าแค่รู้นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ ใครถนัดสายไหนเนี่ยก็ซื้อสายนั้นนะครับ โอเคเริ่มเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเป็นทีละองค์นะ เริ่มจากองค์ที่หนึ่งนะครับอ่ะเป็นองค์นี้นะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จองค์จิ๋วนะครับ เป็นองค์เล็กนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะ ต่อไปด้านหลังนี่เป็นตัวรอนะครับอ่ะ ต่อไปครับองค์ที่สองนะครับอ่ะ เป็นพระองค์จิ๋วมากนะครับ เล็กนิดเดียวเองนะครับนี่ ให้ดู คือจิ๋วมากนะครับ ก็ ด้านหลังนะครับเป็นอย่างนี้ โอเคนะครับ องค์ที่สามเป็นองค์นี้ครับ นี่เป็นองค์นี้ ก็เลี่ยมกรอบสวยๆนะครับ พร้อมใช้งาน แล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้ ก็เล่นแค่ท่านชอบ เช่าแค่ที่ท่านรู้พอ นะครับ อันไหนที่ท่านรู้เนี่ยก็ค่อยมาเช่า นะครับ ก็ร้านเราไม่ได้ขายแพงนะครับ แบ่งปันได้ก็แบ่งกันไปทำกำไรนะครับ วงการจะได้น่าอยู่ขึ้นนะครับ องค์ที่สี่ องค์นี้ครับ ด้านหลังนะ เป็นแบบนี้ โอเคครับต่อมาครับองค์ที่ห้าเป็นองค์นี้ครับอ่า ขออนุญาตนิดนึงนะ หลวงพ่อไกรสอนนะครับ ด้านหลังนะครับ ต่อมาครับองค์ที่หกนะครับ เป็นหลวงปู่หมุนนะครับ หลวงปู่หมุน แล้วก็ด้านหลัง องค์ที่เจ็ดนะครับก็ยังเป็นองค์หลวงปู่หมุนอยู่ นะครับมีสององค์นะชุดนี้มีสององค์ แล้วก็ด้านหลัง ก็องค์ที่แปดนะครับ อันนี้คนขายบอกว่าเป็นหลวงปู่พริ้งวัดบางประกอบ นะครับ อันนี้เป็นด้านหลังเป็นกรอบธรรมดานะเพื่อนๆองค์ที่เก้านะครับเป็นลูกอมแบบนี้นะครับ แล้วก็องค์ที่สิบนะครับเป็นหลวงปู่เหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ แล้วก็ด้านหลัง องค์ที่สิบเอ็ดเป็นองค์นี้ครับ ก็ด้านหลัง แล้วองค์ที่สิบสองครับ แล้วสุดท้าย นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ใครชอบองค์ไหนเนี่ยก็ติดต่อได้นะครับทาง Facebook Fanpage นะพระบ้านพระเหมานะครับใครดูอยู่ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดพระดีๆจากช่องของเรานะครับสวัสดีครับ